สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักกั๋นจุผู้จุคน วันนี้เฮาก็อี่มาอู้มาลมกั๋น หัวข้อวันนี้ก็อี่อู้เรื่องเขี้ยวเสือ ก็ว่าหนังเสือ ขนเสือนี่เนาะ ปี้น้องเนาะ เกยฮู้จักอยู่ก่า ตี้มันอยู่ในป่านั่นนะ ก่อนตี้อำอี่ไปก็ขอสวัสดีกับคนตี้จะมาอู้มาคุยตวยกั๋นเนาะ ก็บ่จ่างว่าคนเดียวเนาะ เอาสองคนนี่มันมาอู้ตวยกั๋นเนาะ สวัสดี ไอ้ยอด สวัสดี จันหอม
สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า จันหอมเด้อ
ไอ้ยอดเน้อ
อยู่ดีไหวอะ
อยู่ดีไหว
อยู่ดีไหว
สบายดีอยู่
อยู่ดีไหว อยู่ดีไหว
เกยได้ยินก่อว่าเรื่องเขี้ยวของเขี้ยวเสือ หนังเสือ ขนเสือนี่ เกยได้ยินนะ
บ่ฮู้จักเน้อ
โอ้ จันเกยเน้อ คนเฒ่าคนแก่นี่เปิ้นเกยเล่าหื้อจันฟังเน้อ ว่าหนังของเสือไฟนี่นะ สามารถป้องกั๋นผีได้ ป้องกั๋นสัตว์มีพิษได้ บ่หื้อเข้าใก้เฮา
แต่ว่านะ
โอ้ บ่หื้อเฮ็ดอันตรายเฮา แต่นะปี้อ้ำ เปิ้นนี่เอามาแป๋งเครื่องรางนี่แขวนคอหื้อละอ่อนแอน้อยนะ
เปิ้นว่าบ่หื้อมันไห้อะ
เออ บ่หื้อไห้
ยามมันไห้ เมื่อคืนวันแลงน่ะกาเนาะ คนเฒ่าเปิ้นย้าน เปิ้นโก๋ผีมาเอามันน่ะกาเนาะ
ใจ้โอ ใจ้โอ
ตั๋วข่อยนี่บ่เจื้อ บ่เจื้อ บ่เจื้อเรื่องจะอี้แหละ
มันเกยฮู้อะ
งมงาย งมงายบ่ได้
โอ้ ไอ้ยอดเจื้อเนาะ
บ่เจื้อ บ่เจื้อ
อ้อ
เออ ปี้อ้ำก็ใค่ฮู้อยู่นะว่า คนเฒ่านี่เปิ้นไปเอาหนังเสือ ขนเสือ เขี้ยวเสือนี่ เอาตี้ไหนมานี่ ไผมาเสกมาหื้อเนาะ เป๋นของแต๊ก่อนะ
โอ้ ปี้อ้ำ บ่ใจ้ว่าใผนี่ก็สามารถตี้อี่เอาหนังเสือไฟมาได้นะ ไผก็บ่ใจ้ว่ายิงเสือไฟต๋ายได้นะ
มึงก็ฮู้อะ
เออ ก็อี่ป้ออี่แม่เขาเล่าหื้อจันฟังนี่ ต้องเป๋นคนตี้มีคาถาอาคมเน้อ ถึงจะฆ่าเสือไฟได้
คนตี้ฆ่านี่มันก็ใหญ่เหลือเสือไฟเนาะ มีคาถาอาคมเนาะ
แม่นแหละ ผมก็เจื้อว่าคนตี้ฆ่าเนี่ยมันใหญ่เหนือกว่าเสือไฟ
โอ้ จันฮู้เน้อ
ก็จันก็กับไอ้ยอดก็ลองกึ๊ดดีๆ เนาะ ว่า เอ๊ะ เสือไฟนี่มันลุกออกตี้ไหนมา มันมาจากตี้ไหนอะ
จันว่านี่เสือไฟนี่อยู่ในป่านี่ต้องมาจากป่าเน้อ ปี้อ้ำ
ตั๋วข่อยว่านี่มันต้องมีผู้นึ่งตี้สร้างขึ้นมา
มีคนสร้างคนแป๋งมันเนาะ
เออ มีคนสร้างคนแป๋งขึ้นมา
โอ้
ใจ้เอ้ย ยอดเอ้ย จันเอ้ย ต้องมีผู้สร้างผู้แป๋งขึ้นมาล่ะ อยู่ๆ โจโละมาเสือก็เกิดขึ้นมาคนเดียวก็บ่ใจ้อะ
อ๋อ
ปี้อ้ำก็เกยฮู้เกยอ่าน ฮู้อยู่ว่าในโลกเฮานี่มีพระเจ้าเมืองฟ้า พระเจ้าผู้สร้างผู้แป๋ง ผู้สร้างธรรมชาติ ผู้แป๋งธรรมชาติ แล้วก็ผู้หื้อชีวิตคน วิญญาณคนเฮานี่เนาะ ก็เป๋นพระเจ้าผู้สร้างผู้แป๋ง พระเจ้าก็สร้างเสือสร้างสัตว์จุสิ่งจุอย่างในโลกนี้ละ
อ๋อ กะ
อันนั้นละเป๋นผู้ตี้ใหญ่ตี้สุด ใหญ่กว่าคนยิงเสือไฟ ใหญ่กว่าเสือไฟเนาะ ใหญ่เหลือธรรมชาติ
อ๋อ ถ้าเป๋นจะนั้นนี่ พระเจ้าเมืองฟ้าก็ใหญ่เหลือคนตี้มีคาถาอาคม คนตี้ฆ่าเสือไฟนั้นได้ใจ้อะ ปี้อาม
ก็ใจ้อยู่ว่า คนแป๋งคนสร้างก็ใหญ่เหลือนี่ ก็เป๋นจะนั้นน่ะ เฮาก็ฮู้อยู่เนาะว่าคนเฮานี่กั๋วผีย้านผีเนาะ ก็เอาเสือไฟมา เอามาใส่ เอามาแป๋งเนาะ กึ๊ดว่าอีเอาเขี้ยวเสือ เอาเสือไฟ เอาขนมันนี่มากั๋นผีเนาะ บ่หื้อผีเยียะหื้อเนาะ แปลว่าคนเฮานี่ ตั๋วเก่านี่ก็บ่ใหญ่เหลือผีอะ
ใหญ่เหลือผีแหละ ปี้กั๋วผีนี่
เนาะ แล้วก็ผีใหญ่เหลือกว่า แล้วก็เขี้ยวเสือก็ใหญ่เหลือคนเฮาแถมจ๋า
จินั้นนะ
พระเจ้าผู้สร้างผู้แป๋ง พระเจ้าเมืองฟ้านี่แหละใหญ่สุดแล้วเนาะ พระเจ้าตนนี้ก็เป๋นตนตี้สามารถเอาชนะผี แล้วก็จ้วยคนเฮาได้ ย้อนว่าพระเจ้าแป๋งกู้สิ่งกู้อย่างในโลกนี้เนาะ ก็พระเจ้าฮู้ว่าคนเฮานี่บ่อยู่เหนือผี อยู่ตังลุ่มผี พระเจ้าก็ส่งพระเจ้าเยซูมาเกิดนี่ มาเป๋นคนนี่ ยามตี้เปิ้นอายุได้ 30 ปี๋ เปิ้นก็เล่าธรรมออกไปจ้วยเหลือคนตังหลาย ชาวโลกตังหลายเนาะ แล้วมีเตื้อนึ่งนะ ยอด จันหอม
เจ้า
พระเจ้าเยซูไปเมืองนึ่งนี่ คนจายคนนึ่งในเมืองนั้นนี่ผีเข้ามัน แล้วก็เขาญาติปี้น้องนี่เอามันไปหาหมอกงหมอผี แล้วก็เฮ็ดจะใดเฮ็ดจะหื้อก็บ่หายว่ะ เขาเอาโซ่เอาเจิกมัด มันก็ตึดปุ๊ดตึดปุ๊ด สุดท้ายแล้วก็เอาไปอยู่ป่าเหี่ยว
อ๋อ
แล้วก็เตื้อนั้นก็พระเจ้าเยซูมากับหมู่ลูกศิษย์ลูกหาสาวกเปิ้นเนาะ เปิ้นลงเฮือมา แล้วก็ไอ้คนตี้ผีเข้านี่มันหัน ผีมันฮู้จักพระเจ้าเยซูเนาะ ตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกแล้ว มันก็มานบมันว่า โอ้ พระเจ้าเยซู บ่ถึงเวลา บ่ฮอดเวลาตี้เอามันไปตกหม้อนรกเตอ แล้วพระเจ้าเยซูก็สับผีออกจากโตมันว่ะ ผีก็เข้าไปอยู่ในหมู เสร็จแล้วก็กุนจายคนนั้นก็หาย เป๋นดีคือเก่า เป๋นปกติคือเก่า ปี้น้องตังหลายเอ๋ย อันนี้คือเฮาฮู้ว่าพระเจ้าเยซูตี้เป๋นลูกของพระเจ้าเมืองฟ้านี่นะ มีฤทธิ์อำนาจเหนือผีเน่อ
อ๋อ พระเจ้าเยซูนี่ชนะผีเนาะ
ใจ้แล้ว เดี๋ยวนี้เฮาคนตี้ใค่ป๊นผีก้า คนตี้ฮู้จักพระเจ้าเยซูแล้วก้า แล้วก็บ่ฮู้ว่าพระเจ้าเยซูมีฤทธิ์อำนาจชนะเหนือผีก็บ่ถ้าลืมเน่อ พระเจ้าเยซูนี่มีฤทธิ์อำนาจใหญ่เหลือผี เฮาเอาจื้อพระเจ้าเยซูว่าเนาะ
เจ้า
ปี้อำมีตอนนึ่งอี้บอกไว้เนาะว่า พระเจ้าเยซูบอกกับลูกศิษย์ลูกหาพระเจ้าเยซูนะ ในปื้มในปั๊บธรรมพระเจ้านะ
เจ้า
เปิ้นบอกว่า อำนาจตังหมด ตึงบนสวรรค์ตึงในโลกนี้นะ พระเจ้าได้หื้อกับพระเจ้าเยซูแล้ว แล้วพระเจ้าเยซูบอกหื้อลูกศิษย์ของพระเจ้า บอกหื้อเฮาเนาะ หื้อออกไปบอกคนตังโลกว่า หื้อมาเป๋นลูกศิษย์ลูกหา หื้อมาฮู้จักกับพระเจ้าเยซู หื้อมาเจื้อในพระเจ้าเยซู หื้อมาจุ่มน้ำ แล้วก็สอนหื้อเขาตังหมดว่าพระเจ้าเยซูนี่มาจากไหน เป๋นแนวใด เฮ็ดสังได้พ่องว่า แล้วก็พระเจ้าเยซูบอกว่า พระเจ้าเยซูจะอยู่แอบเฮาไปตลอดว่า อันนี้พระเจ้าบอกไว้ ปี้อำได้ยิน ปี้อำก็ฮู้สึกว่า oonjai เนาะ ว่าพระเจ้าอยู่แอบเฮาตลอด พระเจ้าบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มเนาะ อำนาจของพระเจ้าก็อยู่กับเฮา ย้อนว่าพระเจ้าอยู่แอบเฮาแน่
ถ้าเฮามีพระเจ้าแล้ว เฮาก็บ่ต้องกลัวผี บ่ต้องกลัวหยังแล้วเนาะ
ใจ้แล้ว ต้องเป๋นพระเจ้าเยซูนะ บ่ใจ้ว่าพระเจ้าสังก็ได้นะ
อ๋อ ผมว่าแล้วว่าต้องมีผู้ที่สร้างเสือไฟ ต้องมีผู้ที่สร้างธรรมชาติและชีวิตของเฮา พระเจ้าเมืองฟ้า พระเจ้าเยซูนี่เองเนาะ เป็นผู้ที่ใหญ่เหนือกุกสิ่งกุกอย่าง เป็นเจ้าของชีวิตคนกู้คน
โอ้ เข้าใจแล้ว ว่ามีผู้ตี้สร้างเสือไฟ ผู้ตี้สร้างธรรมชาติและชีวิตของเฮาเนาะ พระเจ้าเมืองฟ้า พระเจ้าเยซูนี่เนาะ ปี้เนาะ
ใจ้แล้ว
โอ้ เป็นผู้ตี้ใหญ่ตี้สุดเหนือจุสิ่งจุอย่าง เป็นเจ้าของชีวิตของกุนเฮา พระเจ้าเยซูนี่ เปิ้นนี่ป้องกันเฮาจากอันตรายแล้วก็ผีได้เนาะ จันนี่เอาเรื่องนี้นี่ไปบอกกับอี่พ่ออี่แม่ คนในครอบครัวของจัน พวกเขาอี้ได้ฮู้ความจริงเจ้า โอ้ กำนี้จันก็อี้บ่ย้านผีแล้ว
ตั๋วข้อยก็เหมือนกั๋น จะเอาเรื่องนี้ไปบอกหื้อครอบครัวฟังเน่อ
เจ้า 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 ดีแล้ว ดีแล้ว นั่นเนาะ อ้ายยอดเอ้ย จันหอมเอ้ย แล้วก็ผู้ฟังกู้คน ก๋านตี้เฮาอี้โก๋อี้ย้านอี้สังสักอย่างนึ่งนี่ เฮาต้องฮู้ตี้มาตี้ไป เป๋นสังเฮาย้านเฮาโก๋มันเนาะ แล้วเฮาต้องกึ๊ดผ่อดีๆ ว่า เอ้า ถ้าเฮาย้านแล้วอี้มีสังตี้ใหญ่ตี้สุด ใผอี้เป๋นผู้ชนะมันน่ะ เฮาอี้ตกเป๋นทาสของมันตลอดกา มันต้องมีคนใหญ่เหลือนี่กาเนาะ คนนั้นก็คือ ผู้นั้นก็คือพระเจ้าผู้สร้างนั่นเนาะ ปี้น้องตังหลาย ผู้ตี้อยู่เหนือกู้สิ่งกู้อย่าง พระเจ้าก็หื้อพระเจ้าเยซูมาจ้วยเฮาเนาะ เป๋นผู้จ้วยของเฮา อ่ะ วันนี้ก็เต้านี้ก่อน ใผตี้ผู้ฟังคนไหนท่านไหนตี้ใค่อู้ใค่คุยกับเฮาก็โทรมาหาเฮาได้เน่อ วันนี้ก็ขอพระเจ้าปันตังดีกับเฮากู้ผู้กู้คน
เจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า